เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์คนที่2แล้วลูกคนแรกยังไม่เลิกเต้า คุณแม่ควรที่จะให้ลูกคนแรกเลิกเต้านะคะ เพราะโอกาสที่จะทำให้เรามีมดลูกหดรัดตัว เวลาลูกคนแรกเข้าเต้าเนี่ย ถ้าท้องอ่อนๆอยู่ก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะแท้งได้ง่าย หรือถ้าท้องโตมาหน่อยนะคะ ก็มีโอกาสหรือความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือว่าอาจจะทารกในครรภ์คนที่2เนี่ยค่ะตัวเล็กได้ เพราะอาจจะโดนแย่งนะคะ สารน้ำสารอาหารจากตัวของคุณแม่ไปให้นมของลูกคนแรกนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ลูกคนที่2และลูกคนแรกยังให้นมอยู่เนี่ย ควรที่จะพยายามให้ลูกคนแรกเนี่ยค่ะ เลิกเต้า อาจจะไม่ต้องรีบร้อนหักดิบทันทีก็ได้ เพราะเราก็สงสารลูกคนแรกเหมือนกันเนาะ อาจจะค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจ ไม่งั้นลูกคนแรกไม่เข้าใจ เดี๋ยวเขาพลอยจะเกลียดน้องคนที่2ก็คือมาแย่งนมของเขากิน เพราะฉะนั้นคุณแม่มีเวลานะคะสำหรับการที่จะให้ลูกคนแรกนะคะ ค่อยๆเลิกเต้าสำคัญนะคะ ควรอย่างยิ่งค่ะที่จะให้ลูกคนแรกเลิกดูดเต้าของคุณแม่ แต่ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องหักดิบจนเกินไป ค่อยๆอธิบายให้ลูกคนแรกเข้าใจจะดีกว่านะคะ